มาเบิ่งข้าวกันจ้ะ สุกแล้ว สั่งส้มตำค่ะทุกคน สั่งตำไทย หิวข้าวมาเบิ่ง โอ้ย ลมเย็นดี บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง โอ้ย ลมหนาวแท้ โอ้ย ลม เบิ่งลม มันแรงปานใดพี่น้อง แต่ข้อยยังปลิวเว้ย โอ้ย ลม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  เดี๋ยวมาเก็บกฐินก่อนค่ะทุกคน โอ้ย ซะมาสูงแท้ สิไปเอาได้อยู่บ่ล่ะนี่ เดี๋ยวก็สิไปกินกับตำบักหุ่งก่อน แต่ว่ามันคืออยู่สูงแท้ โอ้ย ลมคักลมแน่ อึ๊บ เนาะ ก็สิหักลง หักลงโลดเป็นหยังล่ะนี่เนาะ มันอยู่สูงโพด ลม โอ้ย คืออุ่นแท้ แดดออกแล้วอุ่นอุ่น เก็บ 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 เก็บไปกินกับส้มตำ แต่ละยอดมันพี่น้อง ยอดกฐินนะคะ ไปไสอีก โอ้ย สูงโพดดอกเอาบ่ถึงมั้ง ยามมื้อเช้าแดดค่ะพี่น้องหม้องนี้ อืม ค่ะ เดี๋ยว สุกแล้วพี่น้อง นี่ ทอนทอนทอน เออ ดาด อืม หมกปลา เอาจ้ะ อืม มาใส่จานไว้ คนละหมกนะคะพี่น้อง อันนี้หมกปลากับหมกไก่ แล้วก็ปิดฝา อืม ปิดฝาไว้คือเก่าจ้ะ นี่มาขายตำบักหุ่งมาเนี่ย ไว้ อันนี้ก็เป็นตำไทยนะคะทุกคนตำไทยค่ะ สั่งตำไทยมากินอยากตำไทย